สวัสดีจ้ะเพื่อนๆสวัสดี วันนี้ก็มาพบกับเพื่อนๆเหมือนเดิมอีกแล้วเนี่ยมาว่าจะไม่มาโอ้โหร้อน มาพบเหมือนเดิมมาแหละก็ว่าจะหยุดบ้างอะไรบ้างเนาะเพราะว่าอากาศมันร้อนมาก ทุกวันเลยนะบ้านของป้าอ้อย อากาศช่วงเที่ยงเนี่ย43เลยนะจ๊ะ42 43 41 43 42อยู่เงี้ย แบบเยอะมาก ร้อนมากแล้วเนี่ย ป้าอ้อยก็ อยากจะปลูกบอนนั่นแหละปลูกก็ไม่ไหวก็ปล่อยวางบ้างอะไรบ้าง ก็มีที่ยุบยุบก็เยอะเยอะมากเลยช่วงเนี้ยถ้ามันตอนแรกอะเมื่อ2 อาทิตย์ก่อนบอนบอกว่ายังสวยสะพังเลยนะ ช่วงนี้ยุบวาบวาบเลย และเนี่ยไอ้ที่ขึ้นก็ขึ้นจะเนี่ยเช่น <laughs> ต้นเนี่ย ดูสิเนี่ย มันก็ยังขึ้นมาให้บอยนะจ๊ะเห็นปะเนี่ย หัว ไม่รู้อะไรมันรวมกันอยู่นี้แหละเนี่ยป้าอ้อยก็เลยเออเนี่ยมันก็ขึ้นมาก็เลยว่าได้จะมาเปลี่ยนกระถางให้เข้านี่นะจ๊ะ เอามาให้เพื่อนๆดูเนี่ยตั้งอยู่กับดินเฉยๆเลยนะ ไม่ได้อะไรแล้วก็แค่รดน้ำชีดๆพันๆเข้าเนี่ยเพื่อนๆเข้าก็ยังมาหนาขึ้นไอ้ที่ยุบก็ยุบเพราะว่าข้องป้าอ้อยที่ยุบเยอะเพราะว่าอะไร เพราะว่าบอนป้าอ้อยน่ะมันเป็นบอนแก้ที่เอามาแบ่งปันเพื่อนๆก็คือบอนแบบอายุเยอะไม่ใช่ว่าบอนเพิ่งตั้งต้นแบบเศร้าๆเพิ่งไอเนี้ยโดยมากจะเป็นบอนที่5 เดือนถึง6 เดือนขึ้นไปไงจ๊ะเป็นไซส์แม่พันธุ์ไซส์ตั้งแม่ บางต้นนี่ก็มีอายุเป็น2 ปี3 ปีเป็นไม้แยกนอกออกมาบ้างอะไรอย่างเงี้ย ป้าอ้อยก็เลยยุบเยอะเยอะเลยแหละ แล้วแต่ก็ไม่ได้มีพ่นพอป้าอ้อยไม่ได้สนใจเลยปล่อยเลย อยากยุบยุบไปเลยแล้วป้าอ้อยก็ลดน้ำเอา แล้วพอลดน้ำออกมา พอยุบไปนะลดน้ำพอใบเหี่ยวเหี่ยวแห้งๆลดมั่งไม่ลดมั่งดินแห้งๆลองไปเงาะไปเงาะ <laughs> ไปแงะเพื่อนๆหัวอย่างนี้อย่างนี้ทางนั้นเลยเดี๋ยวพรุ่งนี้เดี๋ยวจะเอามาให้ดู แล้วก็พาเพื่อนๆมาดูให้ปลาบอนที่ว่าป้าอ้อยเพาะชิ้นไว้อะไรไว้วันนั้นอะ ป้าอ้อยก็ออกมาตั้งตอนแรกมันอยู่ในร่มอยู่ในร่มแล้วมันก็มีผ้ายางเนี่ยค้างๆครึ่งอยู่เหมือนกันจะว่าไปก็แต่มันไม่ได้เป็นตู้อบหรอกเพราะว่าลมมันผ่านได้อะไรได้แต่เพียงแค่ว่าบังค้างๆไว้ พอออกมาเนี่ยป้าอ้อยไว้ใต้สแลนเนี่ยเลย60%เพื่อนแดดแดดล้วนๆแดดแบบ กันถ้าแดดใบไม้อะเพื่อนเนี่ย วันนั้นที่อ้อเอาออกให้ดูเห็นปะที่ว่าเพชรเจ็ดซี่เนี่ย เห็นปะจ๊ะเนี่ย ตอนนั้นเขาอย่างนี้เนี่ยเห็นปะใบเข้าไม้หมดแหละมันเป็นซี่ข้าวทางต้นไงจ๊ะเนี่ยเห็นปะเนี่ยเริ่มออก แล้วเนี่ยพอออกมาให้มันโดนลมบ้างโดนแดดมั้งเพื่อนๆดูใบแข้ง ใบแข้งถึงใบปลายจะเหี่ยวจะอะไรแต่ใบอื่นเข้าแข้งแล้วสู้ไหวนี่สู้เลยกระทั่งนี้หมดแล้วนะจ๊ะ แล้วนี่ให้ดูไอ้นี่คัดสมาธิ เนี่ยเพื่อนๆดูดิสู้นี่ใบเริ่มแข้งเริ่มอะไรแหละช่วงแค่ไม่กี่วันเองเพื่อนๆเนี่ยสู้เลยเห็นป่ะจ๊ะ เนี่ยไม่ใช่ว่าป้าอ้อยจะเฮ้ยเอาชุดนั้นชุดนี้มาไม่ใช่เราก็มีแค่กระถางเดียวที่เพิ่งจะออกคลิปไปเมื่อ2-3 วันเนี่ยที่เอาออกมาตอนนั้นเนี่ยใบยังเป็นเงาเงาใหญ่นี้อยู่เลย เพราะว่ามันมีโอ้ยเครียดกระหลอง เพราะว่ามันมีผ้ายางไอ้นี้แต่ไม่ใช่ในตู้อบนะป้าอ้อยเอาผ้ายางแบบล้อมไว้เฉยๆกันลมมันเด็กๆไง กันแมวด้วยเนี่ย เห็นปะสูงแล้วนี่ใบนี่เจ้าจักรพรรดินี่ดูสิเพื่อนๆใบเริ่มแข็งเริ่มโตเริ่มดีหมดแล้วนะจ๊ะเนี่ยเห็นปะเลี้ยงมันตั้งแต่เด็กให้มันแข็งแรงที่มันโตมันก็จะได้แข็งแรงนี่เพื่อนๆวันนั้นเนี่ยเพื่อนๆยังมองไม่ชัดใช่ไหมสี่ใบ ข้าวๆนั้นนี่เห็นป่ะเพื่อนๆนี่ ข้าวนี่แต่นี้เต็มหมดแหละนี่เห็นป่ะจ๊ะนี่โตไวโตไวมากเลยถ้าว่าเหี่ยวไหมแล้วก็ไม่เหี่ยวเลยนะเนี่ย พูดถึงเนี่ยก็ถึงเดถ้าค่ายบอนแม่ขานะที่ป้าอ้อยให้เขาค่ายกระทั่งซี่นิ้วอะ เนี่ยแล้วก็แพ็กไปต้นเล็กๆเนี่ยพอไปถึงพี่ป้านาอ่านอะพูดถึงกับใบเขาก็ไม่ค่อยเรื่องแล้วเพราะเขามีความทนทานแข็งแรงของเขาอยู่แล้วเนาะคิดเอาเองนะเพราะว่าก็ยังไม่เคยค่ายต้นเล็กๆพอเขาบอกว่ามันค่ายใส่แม่พันธุ์ใส่ตั้งแม่น่ะคือมันก็จ้องจะยุบอยู่แล้วนี่พอไป <laughs> ที่พี่ป้านาอาทางล่างบางทีเลือกใบเดียวเลือกซ่องใบก็ปกติอยู่กับป้าอ้อยมันก็มีแค่3ใบนี่ก็เยอะสุดแล้วก็บอดนอกตู้ ก็นั่นแหละมันก็เลยเนาะมันก็เลยเป็นพ้นดีจ้ะป้าอ้อยก็จะเลี้ยงอย่างนี้แหละไม่สนใจ เนี่ยตั้งไว้อย่างนี้เลยแล้วไม่แงะด้วยนะไม่แงะใส่กระถางซี่นิ้วนะไม่มีที่ไว้ไม่มีตู้จะเลี้ยงมันอย่างนี้แหละสู้ให้มันเป็นกระถางแบบนี้มันยากอยู่อย่างนี้ให้มันอยู่อย่างเงี้ย เป็นชิ้นผ้าทางนั้นแหละจ้ะชิ้นผ้ามันก็มีหัวเล็กๆป้าอ้อยก็มาทิมๆไว้เนี่ยเพื่อนๆเนี่ยลองทำดูอยู่แดดอย่างเงี้ยหัดให้เข้าเด็กๆแต่ช่วงที่ว่ามันเล็กเนี่ยก็ห้าพยางห้าไหลกันๆเขาหน่อยแบบบางๆเข้าไว้อย่างเงี้ยบางทีป้าอ้อยก็ใส่ทุ่งฟูก อันนู้นอะชุดข้างล่างตรงนู้นป้าอ้อยก็ใส่ทุ่งฟูกนะเพื่อนๆนั่นนะแต่นี้ป้าอ้อยเปิดทุ่งหมดแหละกำลังโพ่เข้ามาใบเท่านี้ทั้งนั้นเลยมีประมาณอยู่10กว่ากระถาง ป้าอ้อยก็จะเลี้ยงแบบนี้แหละเดี๋ยวพอนั้น พอน้าฝนเดี๋ยวป้าอ้อยก็เอามาแบ่งปันเพื่อนๆนี่แหละค่ายมันอยู่กระถางนี้แหละจะเอาต้นไหนเป็นแม่พันธุ์ก็ดึงไปต้นนึง <laughs> ให้เพื่อนๆเห็นก่อนแล้วเลือกเอามาแบ่งปันนี่เราจะเอามาอัปเดตให้ดู เดี๋ยววันนี้ป้าอ้อยก็มา แบ่งปันบอนซี่เหมือนเดิมเนาะช่วงนี้ป้าอ้อยอาจจะส่งบอนอาทิตย์นึงอาจจะส่งวันหรือส่งวันเพราะว่าป้าอ้อยจะรวมให้มันได้พร้อมกันแล้วแพ็คพร้อมกันและย่างลังกระดาษมันไม่ค่อยมีมันห้าไม่ค่อยมีด้วยแล้วมันก็ร้อนป้าอ้อยก็เลยว่า ไม่ได้แพ็คทุกวันนะจ๊ะใครที่สร้างป้าอ้อยมาก็ไม่เป็นไรเนาะรอพอถึงยังไงเดี๋ยวป้าอ้อยก็ส่งให้อยู่แล้วถ้าเกิดป้าอ้อยไม่รอบนี้ถ้าไม่ส่งวันพุธก็อาจจะเป็นวันพฤหัสหรือวันศุกร์ทีเดียวเลยนะจ๊ะใครที่สร้างมาตั้งแต่รอบนี้พอป้าอ้อยจะได้แพ็คแค่ทีเดียวเพราะตอนนี้มีผ้ามาต้องเย็บผ้าด้วยอะไรอย่างเงี้ย เพื่อนๆก็รอนะจ๊ะไม่ต้องห่วง <laughs> ไม่วันพฤหัสก็วันพุธเอ้ยวันศุกร์เดี๋ยวแพ็คให้จ้ะเพราะว่านัดร้านขาไว้ด้วยให้ไปเอาหลังด้วยนะจ๊ะเอาละวันนี้ป้าอ้อยจะมาแบ่งปันบอนซี่วันนี้จะมีเป็นชุดละ250 บาทรวมส่งจะมีแค่2ต้นนะจ๊ะในแต่ละชุดเนาะ เดี๋ยวป้าอ้อยจะเอามาให้เพื่อนๆดูเลยนะจ๊ะ250 บาทรวมส่งนะจ๊ะ รวมส่งนะเพื่อนๆมาชุดที่หนึ่ง ชุดที่หนึ่งก็คือกะลาโฮมจ้ะเพื่อนๆให้ป่ะจ๊ะกะลาโฮมเป็นบอนใบสวยนะจ๊ะใบใหญ่ ใบใหญ่ใบหน้า แล้วก็ใบเป็นเงาถ้าโตขึ้น แล้วก็อันนี้จะลาหูอมจันทร์เนี่ยใส่แม่พันธุ์รอดขึ้นมาแล้ว เริ่มมีหู้แล้วนะจ๊ะเริ่มมีหู้แล้ว แต่ยังไม่มีตอนเนี้ย เริ่มแหละเพราะเดี๋ยวจะออกใบแก้มีใบไม้ตรงนี้นิดนึงไม่ได้เกิดจากอะไรเกิดจากแดดเผาเลย พอป้าอ้อยก็นั่นแหละก็บอกแล้วแดดลอยฝนลอยนี่นะจ๊ะ ฝนยังไม่ลอยเพราะยังไม่ได้โดนฝน อันนี้ชุดที่หนึ่ง250 บาทจะรวมส่งนะเพื่อนๆไม่ต้องเสียค่าส่งคือโอน250ป้าอ้อยก็คือ ส่งให้เลย <coughs> ไม่วันพฤหัสกับวันศุกร์เดี๋ยวป้าอ้อยจะส่งเลยนะจ๊ะ ต้น <coughs> ชุดที่สอง อันนี้ชุดที่สองก็มี พรมพิมานเห็นปะจ๊ะพรมพิมานแบบนี้เลยนี่สวยๆแบบนี้เลย นี่นะจ๊ะพรมพิมาน แล้วก็มะนีล้อมเพชร <coughs> มะนีล้อมเพชรแบบนี้เลยนะจ๊ะนี่เห็นปะจ๊ะนี่นะจ๊ะซ่องต้น250 บาทรวมส่งนะจ๊ะนี่ใครจะเอาชุดนี้ก็ชุดที่สอง ต่อไปชุดที่สามอึ๊บ ชุดที่สามก็จะมีนี่จ๊ะ ต้นนี้เดี๋ยวอันนี้ใบมันนั้น ดึงทิ้งมันไปเลย ต้นนี้ก็คือคุ้นเมืองจะคุ้นเมืองนี่นะจ๊ะ นี่ แซงมันอาจจะไอ้นี้น้อยเนาะมันจะไม่ชัดบางวันก็ดำเนาะบางวันก็สว่าง <laughs> เออนั่นแหละมันอยู่ที่แซงคุ้นเมืองหนึ่งต้น และนี่จะ ซี่เบญจรงค์สวยๆแบบนี้เลย ซี่เบญจรงค์ไทยแท้นะจ๊ะนี่ อันนี้เป็นฟอร์มก่อนนะน่าจะมีลูกแล้วนะจ๊ะหนึ่งต้น หนึ่งกระถาง ก็250จ้ะอันนี้คือชุดที่สามปอยจะบอกว่าซี่เบญจรงค์อันเนี้ยสวยมากเลยเนี่ย ซี่คือแบบว่าชมพูบานเย็นบานเย็นนะจ๊ะกล้องอาจจะไม่ชัดแต่ป้าอ้อยจะบอกว่ามันคือชมพูเป๊ะบานเย็นเป๊ะเลยนะจ๊ะ ชุดที่สาม250จะรวมส่ง ต่อไปชุดที่สี่ ชุดที่สี่ก็จะมีโอ๊ยขันจมูกณเมืองนนท์ณเมืองนนท์ นี่บอนใบป้ายเนี่ย เวลานี่แต่ก็สวยนะจ๊ะณเมืองนนท์ให้ปะซี่ชัดซี่ครบณเมืองนนท์เอ้ยไม่ใช่ เออใช่ถูกขอโทษณเมืองนนท์นี่นะจ๊ะนี่ณเมืองนนท์หนึ่งต้น <coughs> แล้วก็ เศรษฐีสุพรรณนี่เศรษฐีสุพรรณมีลูกแล้วนะจ๊ะซี่มันไอ้นี่เนาะแซงมันนั้นนะจ๊ะแต่จริงซี่ชัดมากเลยนะจ๊ะซี่แจ่มมาก แต่แซงมันเข้าไงเพื่อนๆนี่นะจ๊ะ คู่นี้ชุดที่ สี่จะ ชุดที่สี่250 บาทรวมส่งณเมืองนนท์และเศรษฐีสุพรรณนะจ๊ะ ต่อไปชุดที่ห้า ชุดที่ห้าก็จะเป็นไอ้นี่จ้ะ ชายชนนี่ ไม่ป้ายหนึ่งใบนอกนั้นป้ายทุกใบนะจ๊ะ ชายชน แล้วก็ณเมืองนนท์ไซส์ใหญ่นี่ณเมืองนนท์นี่นะจ๊ะ อันนี้ใบไม้นิดหน่อยนะ บอกแล้วว่าแดดเผาจริงๆจ้ะเนี่ยค่อยๆเข้าใจนะจ๊ะ แต่ก็มีรอดไม้ออกมาแล้วนะจ๊ะณเมืองนนท์ ซ่องต้นนี้อยู่ชุดที่ห้าจ้ะ250 บาท250 บาทรวมส่งนะจ๊ะ อึ๊บ ต่อไปชุดที่หกชุดสุดท้ายเพราะวันนี้เอามาแค่หกชุด ขัดมาได้หกชุด มันไอ้นี่มันร้อนต้องขัดเอาจ้ะไม่งั้นมันไอ้นี่ รัตนสิ้นจ้ะเพื่อนๆจ้ารัตนสิ้นนี่ป้ายทุกใบนะจ๊ะป้ายสวยด้วย แล้วก็หนุมานปราบไตรจักรใช่ปะใช่ หนุมานปราบไตรจักรนี่เป็นบอนเก้านะจ๊ะจะกัดเป็นซี่ข้าวนะจ๊ะคล้ายๆกับหักด้านแต่เขาจะมีลายนะจ๊ะนี่หนุมานปราบไตรจักร ชุดที่หก250 บาท รวมส่ง เอาละจ๊ะ วันนี้ป้าอ้อยก็มีเรื่องราว ดีๆของการผ่าชิ้นบอนซี่ การ ดูแลบอนซี่ของเราช่วงเนี้ย ถ้าเกิดมันร้อนคือเพื่อนๆเอาไม่อยู่เราก็ปล่อยให้เขายุบไปเถอะ ไม่ต้องไปอันนี้เราปล่อยเข้าไปจ้ะเดี๋ยวก็อีกไม่กี่1 เดือน เดี๋ยวฝนก็มาแหละเดี๋ยวเดือนเนี้ยบอนซี่มันก็จะได้งอกออกมาแล้วก็จะมีบอนซี่ที่สวยสวยกว่าเก่าเนาะเพราะว่าอากาศมันร้อนจ้าตอนนี้มันสู้ไม่ไหวนะจ๊ะสุดท้ายนี้ฝากเพื่อนใหม่ที่เพิ่งแวะเข้ามาช่วยฝากกดไลค์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ป้าอ้อยนะจ๊ะ ขอบคุณเพื่อนเก่า ขอบคุณกัลยาณมิตรที่น่ารักทุกคนนะจ๊ะวันนี้ป้าอ้อยขอให้เพื่อนๆทุกคนจงโชคดีมีความสุขป้าอ้อยขอจบคลิปเพียงแค่นี้ สวัสดีจ้า